จากการ เกมไปตั้งนานเลยนะครับผม ผมก็มาเล่นตัวละครนี้แหละ เออ เล่นตัวละครนี้ทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรไงไงแหละแต่ที่แน่ที่ผมสงสัยคือทำไมมันเดินช้ามากๆเลยทุกคน โอเคก็ เกมนอนสู้ผีทุกคนไม่ได้มีใน Play Store หรอกไปหาโหลดแจกเข้ามาเองนะทุกคน เออ เดี๋ยวไปนึงนะทุกคน เออ โอเคได้ละมา เริ่มเกมกันเลย เริ่มเกมกันได้แล้วนะคะทุกคน นี่ กดนี่เตรียมพร้อมทุกคนผมอยากเป็นผีอะทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะทุกคน เออ ไปไปรอกันเถอะ อีกสองคนกับผี โอเคผีเข้ามาแล้ว มาสิผีเวน โอเคเขาจะเดินมาเลือกห้องนี้ ห้องนี้ผมเคยทำของขลังมาแล้ว คือขังจนผีตายทุกคนนะเนี่ย กี่ห้องก็ทำได้ทุกคนออกเลยที่แน่คือเงินนั้นไม่จำกัด ก็เออนะที่เขาต้องทำ คือไอ้นี่ จะให้มันเพิ่มเงินให้ผมขึ้นเรื่อยๆนะ โอเคก็ได้นะคะโอเค ไงเพื่อน นี่คือผมก็คือทักทายผีนิดนึง โอเคทุกคน นี่เดี๋ยวเอาอะไรก่อนดิ นี่เอาหมาเฝ้าบ้านอะไร คนนะเฝ้าบ้านแล้วก็นี่ตะข่ายจับกุม นี่ทุกคนแต่แล้วก็อัปเดตโต อันนี้ผมทำคือผมทำแบบเนี้ยคือผีก็เข้ามาได้ ตีสิคนเออ อ่าแค่นี้ ไอ้หนุ่ม อยากตายนะใช่ไหม ตายเพื่อนตายตายตาย ไอ้เดี๋ยวผมก็เอาตู้เกมนิดนึง อัปเกรดเตียงด้วยทุกคนโอเคผมจะอัปเกรดนะทุกคน ถ้าอัปเกรดก็ได้ทุกคน ไอ้คือตรงนี้อ่า คือตรงนี้แหละถ้าผีมารอบๆคือตายหมดแน่นอน เนี่ย โอเค นี่ทุกคนโอ้ชนะทุกคนนั่นไปตายที่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคนผี เรือลาไปก่อนนะสวัสดีครับ